คุณกำลังฟัง สวท.เบตง FM 93 เมกะเฮิรตซ์
เดี๋ยวในช่วงนี้ค่ะเรามาติดตามเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะในการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนไทยทุกระดับกับการเพิ่มพื้นที่ป่าประโยชน์และมูลค่าที่จับต้องได้นะต้องบอกว่าในอดีตค่ะเรื่องของการแก้ไขปัญหาการตัดไม้ทำลายป่าหรือแม้แต่การรุกล้ำการเข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ป่าเนี่ยมักจะถูกเลือกแก้ปัญหานะคะกับมิติด้านการอนุรักษ์เพียงอย่างเดียวเช่นว่าเมื่อเราพูดถึงการอนุรักษ์ป่าก็มักเกิดการกีดกันค่ะไม่ให้ชุมชนที่อยู่โดยรอบเข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ป่านะคะตามวิถีชีวิตในอดีตโดยการขีดเส้นแบ่งนะคะระหว่างคนกับป่าค่ะก็เลยทำให้ชุมชนที่อยู่โดยรอบเนี่ยถูกผลักออกมาเกิดเรื่องของปัญหาสิทธิ์ทำกินสิทธิ์ที่อยู่อาศัยนะคะในพื้นที่ทับซ้อนระหว่างพื้นป่ากับพื้นที่ของชุมชนก็เกิดมาเป็นความขัดแย้งค่ะระหว่างภาครัฐกับประชาชนซึ่งการเข้ามาแก้ปัญหาของรัฐบาลค่ะมีการปรับมุมมองนะคะจากการที่การคนออกจากป่ามาสู่การทำให้คนเนี่ยอยู่ร่วมกับป่าได้นะคะโดยการยึดหลักป่าอยู่ได้คนอยู่ได้ค่ะก็มีการปรับแก้กฎหมายหลายฉบับเลยนะคะเพื่อให้คนที่อยู่รอบป่าสามารถใช้ประโยชน์จากผืนป่าค่ะภายใต้การกำกับดูแลที่เหมาะสมแล้วก็หันมาเป็นแนวร่วมนะคะในเรื่องของการที่จะช่วยการอนุรักษ์ทรัพยากรผืนป่าสร้างความหวงแหนผืนป่าค่ะที่สามารถสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนได้อย่างแท้จริงนะคะเช่นเรื่องของการแก้ไขกฎหมายพระราชบัญญัติป่าชุมชนนะคะก็ช่วยไม่ให้ชาวบ้านที่เก็บของป่ามาขายเนี่ยต้องถูกจับเหมือนกับในอดีตที่ผ่านมาแล้วก็ให้อำนาจชาวบ้านในชุมชนค่ะในเรื่องของการที่จะตัดสินใจดูแลแล้วก็ใช้ประโยชน์จากป่าไม้ของชุมชนตัวเองณปัจจุบันนะคะมีการประกาศจัดตั้งป่าชุมชนไปแล้วเนี่ย 11,327 ป่าชุมชนนะคะบนพื้นที่ 6.29 ล้านไร่นะคะแล้วก็ตั้งเป้าไว้เนี่ยจะเพิ่มอีกนะคะป่าชุมชนให้ได้ 15,000 แห่งนะคะคิดเป็นพื้นที่ป่ากว่า 10 ล้านไร่ค่ะและในอดีตนะต้องบอกว่าต้นไม้ยืนต้นหลายชนิดเลยทีเดียวค่ะผู้ฟังสามารถสร้างประโยชน์เป็นเม็ดเงินกลับมาให้เจ้าของได้นะคะก็ต่อเมื่อที่ว่าเมื่อต้นไม้เหล่านั้นเนี่ยมันถูกตัดโค่นและแปลสภาพมาเป็นแผ่นไม้ที่นำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะทำให้คนในพื้นที่เนี่ยก็จะไม่ปลูกนะคะเนื่องจากความยุ่งยากในการขออนุญาตใช้ประโยชน์ในไม้ยืนต้นที่แม้จะปลูกด้วยตนเองก็ตามพอในปี 2562 ค่ะทางรัฐบาลก็มีการปลดล็อกนะคะพระราชบัญญัติป่าไม้ด้วยการอนุญาตค่ะให้ประชาชนเนี่ยปลูกไม้หวงห้าม 158 ชนิด บนพื้นที่ดินของตัวเองนะคะโดยที่ไม่ถือเป็นไม้หวงห้ามอีกต่อไปค่ะแล้วก็ทางรัฐบาลเนี่ยเปิดให้ลงทะเบียนปลูกไม้มีค่านะคะกับกรมป่าไม้ถ้าปลูกในที่ดินของตัวเองมีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องก็สามารถทำไม้ตัดแปรรูปส่งออกหรืออื่นๆได้ค่ะซึ่งนอกจากประโยชน์ทางตรงที่เราจะได้นะคะจากการใช้ที่ดินของตัวเองให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจแล้วนะผู้ฟังมันก็ยังเกิดประโยชน์ทางอ้อมนะคะก็คือการที่ได้เพิ่มพื้นที่สีเขียวนะคะหรือว่าการเพิ่มพื้นที่ป่าจากไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ที่เพิ่มขึ้นกว่าแสนไร่นั่นเองค่ะขณะเดียวกันค่ะก็มีการผลักดันนะคะให้พี่น้องประชาชนสามารถที่จะนำไม้มีค่าไม้ยืนต้นค่ะ58ชนิดนะคะอย่างเช่นสักประดู่พยูงเต็งมะค่าโมงสามารถนำมาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันค่ะในการกู้เงินจากธนาคารเพื่อการเกษตรได้ด้วยนะคะก็ทำให้ประชาชนคนที่ปลูกไม้เหล่านี้สามารถมีรายได้มีเงินทุนหมุนเวียนนะคะเพียงแค่นำไม้ยืนต้นเนี่ยไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเงินกู้โดยที่ไม่ต้องตัดหรือว่าแปลสภาพแต่อย่างใดนะคะเหมือนกับการสร้างรายได้เหมือนในอดีตนะคะทำให้ผู้ปลูกส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็เลือกที่จะไม่ตัดไม้เหล่านั้นนะคะเกิดเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ในหลายๆพื้นที่ทั่วประเทศนะคะเพราะว่าไม้มีค่าเหล่านี้เนี่ยยังเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันให้กับผู้กู้ผู้ที่ปลูกไม้มีค่าเหล่านี้ได้อีกด้วยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่เราได้มาพูดคุยกันนะคะในการที่จะดูแลพื้นที่ป่าไม่ให้ป่าถูกทำลายไปมากกว่านี้นั่นเองนะคะก็อย่างน้อยๆเนี่ยเรื่องของการเพิ่มพื้นที่สีเขียวเราสามารถเพิ่มกันได้นะคะคนละต้นค่ะผู้ฟังที่บ้านของตัวคุณผู้ฟังเองถ้าหากว่ามีบริเวณเนาะก็สามารถที่จะปลูกได้คนละ1ต้นนะคะในการที่จะเพิ่มพื้นที่สีเขียวทำให้โลกใบนี้น่าอยู่นะคะแล้วก็ถือว่าเพิ่มอากาศดีๆนะคะให้กับโลกใบนี้ได้อีกด้วยนะคะ